ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งงานไฟฉายแรงสูงนะครับที่ออกแบบมาได้ดีทีเดียวครับเขาออกแบบมาให้เป็นขนาดที่พกพาใช้งานได้สะดวกนะครับผมหยิบถือให้ได้ชมครับพกพาใช้งานได้สะดวกแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นงานของ SUPERFIRE นะครับเป็นรุ่น A12 ครับเป็นไฟฉายที่สามารถปรับซูมได้นะครับในส่วนของตัวหลอดที่ให้มาก็ให้เป็นหลอดแบบ High Power ครับให้ความสว่างได้สูงแน่นอนครับรุ่นนี้ตัววัสดุของรุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับการกัดกลึงชิ้นงานนี่ทำมาได้ปานี้เรียบร้อยจริงๆครับทำผิวมาเป็นสีดำด้านสวยงามมากครับมีคลิปเหน็บมาให้ทำให้ใช้งานได้สะดวกคล่องตัวครับตัวแบตเตอรี่ผมใส่ไว้แล้วนะครับการใช้งานให้กดที่สวิตช์ปุ่มนี้ได้เลยครับโหมดแรกจะเป็นตัวโหมดไฟเบาครับเวลาที่เรากดใช้งานมันจะมีไฟแจ้งในส่วนของระดับแบตให้เราทราบครับอันนี้แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับไฟที่สวิตช์จะเป็นสีฟ้าครับถ้าแบตอ่อนไฟมันจะเป็นสีแดงครับกดอีกทีนึงเป็นโหมดไฟสว่างปกติครับกดอีกครั้งนึงได้เป็นโหมดไฟสว่างแรงสูงเลยครับตัวนี้สามารถปรับซูมได้เราก็ดันหัวมันไปแบบนี้นะครับสปอตนี่จะกลมเข้มทีเดียวครับเวลาที่เราปรับซูมส่องสว่างระยะไกลนี่เห็นเป้าหมายได้ชัดเจนแน่นอนครับถ้าจะปรับกว้างก็ให้ลำแสงได้สว่างจริงๆครับกดอีกทีนึงเป็นโหมดไฟกระพริบครับแล้วโหมดสุดท้ายจะเป็นโหมดสัญญาณไฟ SOS นะครับมีมาให้ถึง 5 โหมดการใช้งานทีเดียวครับการใช้งานนี่ออกแบบมาได้ดีนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนแน่นอนครับส่วนการชาร์จไฟก็ง่ายครับมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C อยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับท่านก็นำสายชาร์จที่มีไปให้ในชุดเสียบเข้าไปแล้วก็ไปเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือได้เลยครับเดี๋ยวผมขันในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมาให้ได้ชมครับรุ่นนี้จะให้เป็นแบตขนาด 18650 นะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นแบตขนาด 18650 ครับเป็นตัวแบตของ SUPERFIRE เองเลยครับความจุอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์ครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเราสามารถกด double click ครับเพื่อใช้งานในโหมดสว่างแรงสูงได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกดวนโหมดนะครับตรงนี้กด double click ได้เลยครับก็สามารถใช้โหมดแรงสูงครับปรับกว้างหรือปรับซูมได้ตามต้องการเลยครับถ้าจะปิดก็สามารถกดค้างสวิตช์เพื่อทำการปิดได้เลยนะครับ